ศึกชิงปีกซามูไรอาร์เซนอลขอร่วมวงล่ามิโตมะครับก่อนหน้านี้บาเยิร์นเองก็เล็งไว้หลังจากพลาดดีลของฟลอเรียนเวิร์ตตัวรุกของเรอัลมาดริดครับคือเป้าหมายหลักของปืนครับแต่ค่าตัวของโรดริโกเองอาจจะแพงเกินไปครับพวกเขาเลยเบนเป้าไปหาตัวของคารุมิโตมะนะครับที่มีสัญญาอยู่กับไบรตันถึงต้นปี 2027 ครับมิโตมะเนี่ยยิง 3 ประตูนะครับจาก 4 เกมล่าสุดครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะหลุดจากการเป็นตัวจริงแต่ก็ยังถูกเลือกให้เป็นตัวโจ๊กเกอร์คอยเปลี่ยนเกมครับแฟนบอลเองรักเขามากนะครับเพราะว่าสปีดบอลจังหวะการเลี้ยงบอลและการกล้าตะลุยครับถือว่าเป็นตัวจี๊ดเบอร์ต้นของพรีเมียร์ลีกเลยอาร์เซนอลกับไบรตันเองถือว่ามีดีลร่วมกันบ่อยนะครับทั้งเบนไวท์แล้วก็เลนโดทรอสซาครับหากจะเกิดดีลนี้อีกรอบหนึ่งก็ถือว่ามีพื้นฐานที่คุยกันง่ายขึ้นอยู่กับว่าราคานั้นใช่ที่ต้องการหรือเปล่านะครับศึกนี้มีทั้งอาร์เซนอลและบาเยิร์นร่วมวงอยู่ครับและอาจจะมีทีมอื่นรอเสียบเพิ่มได้ทุกเมื่อนะครับแฟนปืนว่ายังไงกันบ้างกับคารุมิโตมะกับเป้าหมายคนใหม่หรือว่าควรเก็บเงินไปทุ่มกับเป้าหมายใหญ่ๆดีครับลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ